สวัสดีครับคุณผู้ชมตีท้ายครัววันนี้ <laughs> อาจจะดูแปลกตาไปสักหน่อยก็เพราะว่าเราบุกมาตีท้ายครัวงานแต่งงานของผู้จัดคนเก่งคุณจ๋ายศนีและคุณเปิ้ลณัฐบูรณ์กันถึงที่บ้านเลยทีเดียวล่ะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการตีท้ายครัวนะคะ วันนี้วันพิเศษอ่
วันพิเศษ
เออ
ะ
เทปพิเศษนะฮะเพราะว่าวันนี้เนี่ยนะครับถือเป็นวันดีของผู้จัดเรา
ฮะ เป็นวันที่น่ายินดีอย่าง
ใช่
นะฮะนั่นก็คือวันแต่งงานของคุณจ๋ายศนี
มากเออ ฮ่า
และป๋าเปิ้ล
ป่าเปิ้ล
ไทยแลนด์
วันนี้เราบุกมาถึงบ้านเขาเลยเขาจัดงานที่บ้านฮะ
ใช่
ฮะ
ตอนเช้าก็มีพิธี
แต่เราก็ยังดีที่เรามาแต่บางคนน่ะน่าเกลียด
เรามา
เฮ้ยเขามาในคืน
เขามา
มาแล้วก็ไปไง
มาแล้วมาโดนอ้ำอธิชาติโดนใส่ซอคออุ้ยสนุกสนานพอใจละ
พอใจแล้ว พอใจแล้ว
แต่ไม่ได้ตังค์นะเขาไม่ได้ทำงาน
อิ่ม
วันนี้เขามาแสดงความยินดีเฉยๆพอดีเขามีธุระ
อ่าเขามีธุระ
ไปแล้วคุณมดดำของเรานั่นแหละ
นะฮะ
อืม
อ่ะโอเคนะฮะ
อยากไปตามหาเจ้าสาวหน่อยไหม
ดี
ได้สิไปคุยกับแม่เจ้าสาวด้วยนะ
อยากเห็น ฮะ
คุยกับเจ้าบ่าวด้วยนะ
อืม
ได้เขาบอกแม่เจ้าสาวไม่ได้นอนทั้งคืนเลย
ต้องเตรียมงานเหรอ
เท่น แล้วสวยพอๆกับเจ้าสาวเลยนะ
เตรียมงาน ใช่ไง
นึกว่าเจ้าสาวไป
อ่ะงั้นไปครับเชิญครับเชิญครับ
ช่วงลัดเลาะรอบบ้านสนับสนุนโดย น้ำดื่มคริสตัล เครื่องครัวทีฟาว
งานแต่งงานของคุณจ๋าและคุณเปิ้ลเนี่ยเรียกว่าคึกคักและอบอุ่นกับบรรยากาศเป็นกันเองที่จัดขึ้นที่บ้านของเจ้าสาวนะครับมีผู้ใหญ่ที่นับถือมีเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการบันเทิงเนี่ยมาร่วมงานกันอย่างคับคั่งเลยทีเดียวแม้ว่าจะเริ่มตั้งขบวนขันหมากกันตั้งแต่6 โมงเช้าทุกคนก็เต็มที่บ่อยั่นกันเลยทีเดียวล่ะครับ
โอ้โหดูแบบว่าคึกคักกันบ้างเลยครับผม พร้อมไม่พร้อมโชว์เลย
ค่ะก็เมื่อเช้านี้นะคะ ทุกคนก็มาถึงที่นี่ประมาณตี 4เพื่อที่จะเตรียมตัวแต่งตัว เพื่อที่จะมาขันหมากนี่แหละค่ะใช่ความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะทุกคน
ตื่นเต้นตื่นเต้นเหมือนเป็นเจ้าสาวเอง
สนุกมากค่ะได้โห่ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตื่นเต้นมากๆนะคะตอนนี้
เมื่อพร้อมแล้วก็ยกพลไปฝ่าด่านประตูเงินประตูทองที่ยืนนับเป็น10ประตูเลยนะครับมาดูลีลาเถ้าแก่ของฝ่ายเจ้าบ่าวกันดีกว่าครับว่าจะสนุกสนานกันแค่ไหน
เขามีหลายตามนั้น
สวัสดีค่ะ
หิวน้ำไหม
หิวน้ำมาก
อะไรเนี่ย
อะไรกันเนี่ยพวกคน
เจ้าสาวคนรองเท้าแตะ
นี่เป็นความฝันเลยนะ
ว่า
อยากแต่งงานที่บ้านแล้วใส่รองเท้าแตะ จริง
ทำไมถึงต้องแต่งงานที่บ้านไม่แต่งที่โรงแรมเหมือนคู่อื่นเขา
เพราะมีความรู้สึกว่ามันมีเลิกส่งตัวด้วยอะไรด้วยเราก็รู้สึกว่าเราอยากอยู่บ้านอ่ะมันนี่มันคือบ้านที่เราจะอยู่ด้วยกันต่อไปใช่แล้วก็ทุกอย่างอยู่ตรงนี้หมดเนี่ยเราแต่งกันเต็มสุดพลังอย่างเงี้ยไปโรงแรมเราก็ต้องขนของไปเตียงก็ต้องเอาผ้าปูที่นอนไปแล้วก็เหนื่อยอ่ะอยู่บ้านดีกว่าสบายๆ
แล้ววางแผนในการจัดยังไงอะคุณจ๋า
ตามใจเราอ่ะก็คือตามใจเราเลยเราแค่อยากให้เป็นงานที่บ้านน่ารักน่ารักแล้วก็มีดอกไม้เป็นดอกไม้ไทยเพราะว่าวันนี้จริงๆธีมเป็นธีมไทยไง
แต่ว่า
แต่ฮาเล่ล่ะไทยมาก
ไทยนะ
นี่มีผสมบ้าง
ทำไมถึงต้องมีฮาร์เลย์มาด้วยตอนเช้า
เพราะเพื่อนชอบมอเตอร์ไซค์ครับ แล้วก็เลยชวนเพื่อนๆที่เราขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยกันน่ะมาด้วยกันมาขี่กัน
เต๋าสมชายขี่นำหน้าเลยผมเกือบเอาเท้าไปขัดนี้ให้ล้ม
อ้าว
ทำอย่างนี้ได้ยังไง
ทำไมล่ะ
กะจะแกล้งเต๋าสมชายซะหน่อยเห็น คนทำท่าแบบ
ตอนนี้เขาเป็นเท่าแก่แล้ว
โอ้โหถ่าย
ช่างเลือก
เงินไปเยอะมากเลย
ซุ้มมีซุ้มแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลนี่พี่ดุ๊กเลยนะพี่ดุ๊กเขากลัวไม่รู้ว่าเจ้าบ่าวชื่อแอปเปิ้ล
ซุ้มแอปเปิ้ลเขียว
อยากจะเข้าไปข้างในได้ไหมไปนั่งคุยต่อข้างในได้ไหม
เนอะเนอะ
ก่อนที่จะเข้าไปด้านในครับมีของมามอบให้ครับ เป็น gift set พรีเมียมจากยาสีฟันเดนทิสเต้ครับ
ขอบคุณครับ
เอาไว้แปรงก่อนนอนตื่นขึ้นมาลมหายใจจะได้หอมๆครับ
มีคู่แล้ว
ขอบคุณมากค่ะ
งั้นเดี๋ยวเข้าไปข้างใน
ได้ค่ะ
คุยต่อข้างในนะครับ
ก็คิดว่าพี่เปิ้ลเนี่ยรักจ๋าแน่ๆอยู่แล้วจ๋าก็รักพี่เปิ้ลมากอยู่แล้วนะคะ ก็ขอให้รักกันอย่างนี้ไปนานๆไปตลอดไปนะคะ
ที่พิธีกรรับเชิญนิดนึงเพราะว่ามีแขกน่าสนใจเยอะเลย โทษนะครับหมอกล้องครับขอพี่ทำมาหากินนิดนึงนะฮะเชิญครับเป็นไงครับบรรยากาศ
อยู่นะครับ
สนุกสนานค่ะสนุกสนานน่ารัก
เสียดายของเราไม่มีอย่างนี้นะ
จริงหรือเปล่า
ไม่มีแห่ขันหมาก
เอาใหม่อีกทีไหม
ไม่ทันแล้วอย่าเลยอย่าเลยแต่ครั้งเดียวพอ
โอเคโอเค สนุกนะ
สนุกค่ะสนุกค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูคู่นี้บ้างดีกว่า พี่นกครับ ขอโทษนะครับ ขอทราบหน่อยความรู้สึกวันนี้เป็นยังไง
โอ้ย
สนุกคึกครื้นของตอนพี่นกมีแบบนี้ไหมครับ
ไม่มีไม่มีพี่รีบรวบรัดพี่กลัวไม่ได้แต่ง
ไม่มีใช่ไหม
พี่รีบ
รวบรัดรวบรัดเรียกว่าพอรถมาจอดข้างบ้านก็กระโดดไปเลย
เกาะท้ายรถเขาไปเลย
แต่คนนี้ดิแสบสุดประตูเขาหลุดไปหมดแล้วแต่นอนขวางเป็นยังไงครับ
ไม่ได้ทั้งสอง
แล้วไม่ยอมปล่อยอ่ะ
เจ้าบ่าวยกมือไหว้
โอ้
เขาน่ารักเขาน่ารักต้องปล่อยเขาต้องปล่อยเขารักจริงนะต้องปล่อยเขาต้องปล่อย
แน่นอนที่สุดคือเรากลัวน้องสาวเราขายไม่ออกใช่ไหม
ดีใจจริงๆเลยขายออกแล้ว
ใช่แล้วครับ พี่ขอถามหน่อยคู่นี้ เห็นบรรยากาศวันนี้เป็นไง
น่ารักค่ะ อิจฉามากมีพี่ดุ๊กด้วยเพราะงานเราไม่มีพี่ดุ๊กล่ะ
เดี๋ยวจะจัดใหม่แล้วพี่ไป
ไม่ไหวแล้วพี่ทีเดียว
แน่นอนแน่นอน
ฮะ
เป็นไงครับ
ก็น่ารักดีครับ ก็ดูบรรยากาศเป็นกันเองแล้วก็
ลุ้นไหมลุ้นไหมกว่าจะผ่านประตูสุดท้าย
โอ้โหลุ้นมากเห็นอาจิมเดินวนไปวนมาบอกว่าเนี่ยใครไม่ปล่อยให้ลูกเขยฉันเข้ามานะเดี๋ยวจะไปจัดการเอง
ใช่ไหมจริงๆพี่กั้นประตูอยู่ก็แอบรู้สึกว่าอยากปล่อยเต็มที่แล้ว
ชอบประตูของพี่ดุ๊กมากมีกิมมิกแล้วก็แบบว่าอ่านกรนะทุกคนข้างหลังนี่เฮแบบเพื่อนเจ้าสาวนี่ดีใจเป็นหนึ่งเป็นเจ้าสาวเลย
นะครับผมโอเคขอบคุณมากครับ
เก็บตกบรรยากาศมาเยอะ ตอนนี้ขอตัดกลับไปคุยกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวกันบ้างดีกว่านะครับ
ของแต่งงานอีกสองอย่าง
ขอบคุณมาก
เขาเรียกว่าเป็น
กล้าพูดว่าของวันแต่งงานเลยใช่ไหม
เป็น signature ของรายการเรา
ที่สุดอ่ะ
ชอบขี่มอเตอร์ไซค์แต่วันนี้เราไม่มีมอเตอร์ไซค์มาให้
ชอบ
ชอบขี่จักรยาน
เอาจักรยาน
ชอบจักรยาน
ได้เลยเอา LA ไปเลย
เอาไว้ขี่ในหมู่บ้านจักรยาน LA ครับ
ขอบคุณค่ะ
เครื่องนอนโตโต้
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
อยากได้สิใช่ไหมเห็นแจกคนนู้นคนนี้ไปเยอะแล้ว
ถึงตาเราบ้างแล้ว
เชิญค่ะขอบคุณค่ะ
ตรงส่วนตรงนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะฮะเป็นส่วนของตอนที่มีพิธีสวมแหวนมั่น
สวมแหวนมั่น
นะฮะก็ใช้ตรงนี้เนี่ยบริเวณนี้เนี่ยเป็นที่สวม
ค่ะ
ตาแห่งความปราบปลื้มคุณนายเขาร้องไห้
ร้องเอาจริงเอาจังมาก
ซึ่งวันนี้เนี่ยมีคุณพ่อคุณแม่ของเปิ้ลใช่ไหมฮะมีพี่จิ๋มนะฮะมีพี่แป๊ะคุณพ่อแม่ของจ๋าแล้วก็มีนาย
ค่ะ
นะฮะ
คุณประวิตรกับคุณหลี
คุณหลี
ค่ะ
อยู่ตรงนี้เลย
ดูดีปราบปลื้มเขาร้องไห้
คิวเยอะจริงที่ทราบมาเนี่ยคู่นี้นะฮะเขารักกันได้เนี่ยเพราะมีแม่สื่อ
เรียกว่านางฟ้าเลยนางฟ้าและเทวดา
ซึ่งไม่ได้อยู่ที่ไหนเลยคุณผู้ชมนั่งอยู่ตรงนี้เองนางฟ้าหรือนาง
สวยนี่ปีกงอกเลยนะถ้ามาดูดีๆเนี่ย
มันเป็นยังไงมายังไง
คุณ
ถึงไปจับคู่มองแล้วทำไมถึงจับคู่นี้
ต้องถาม
พี่เปิ้ลเล่าดีกว่าอุ้ยขนลุก
ต้องโอเล่าอ่ะว่ายังไงถึงได้เรียกพี่เปิ้ลมาวันนั้น
ไม่ก็วันนั้นอยู่ดีๆคือมันเป็นอะไรที่มันแปลกมากเลย เพราะว่านานๆทีโอก็จะได้กินข้าวกับจ๋าแต่โอเจอพี่เปิ้ลมากกว่าอีกเพราะนานๆทีแล้วคุณนายโทรชวนเฮ้ยออกมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วในแก๊งสาวๆก็จะคุยเรื่องหนุ่มๆว่ามีใครโอกับพี่เฟซพูดพร้อมกันว่ามีผู้ชายคนหนึ่งที่ดีมากเลยแต่ให้เขามาเลือกเอาเองแล้วกันว่าเขาจะเลือกใคร
เลือกยังหมายว่าสาวๆมีหลายคน
ใช่มีพี่แม่มีนกศิคลินทาน
ก็คือสรุปนะคุณเปิ้ลไป
ใช่
ผู้หญิงทั้งหมดกี่คน
แต่โอคิดว่าพี่เปิ้ลเนี่ยต้องถูกใจพี่แม่ในความคิดโอนะยังคุยกับจ๋าเลยเฮ้ยแนวเขาน่าจะแบบได้นะพี่แม่ก็น่าจะซ้อน
มั่นใจ
เขามากระซิบว่าชอบจ๋า
ทำไมตอนนั้นคือผู้หญิงตั้งหลายคนก็ทำไมถึงต้องชอบจ๋า
จริงๆก็ว่าเหมือนมันสัมผัสได้เหมือนกันนะพอเวลาเราเริ่มวันนั้นได้คุยกับน้องค่อนข้างเยอะกว่า แล้วก็คุยกับแม่กับนกเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่านั้นพอคุยแล้วรู้สึกได้ว่าเขามีจิตใจที่ดีอ่ะ
คือสองคนจิตใจไม่ดี แม่คือแม่กับนกมีจิตใจดีมากเลย
นกมันไม่ได้จิตใจไม่ดี
นกเป็นยังไง
ออกกับภาพลักษณ์โอ้โห
นัดกันทุ่มหนึ่ง3 ทุ่มนกขึ้นโต๊ะเต้นแล้ว
บ้านนกมันเป็นคนดีนะมันเป็นคนน่ารัก
จริงๆแต่กระโปรงเหนือเข่าตลอด
แล้วรู้สึกว่า
รู้สึกได้รู้สึกใช่
ก็เลยเริ่มมาบอกคุณโอ
ใช่
แล้วเริ่มต้นยังไงฮะในการจีบ
ก็เริ่มคุยครับโทรคุยว่าขอเบอร์โทร
นี่ไงแต่รู้สึกว่าสังเกตว่าเขาจีบเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่ามันไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ว่ามันเป็นเหมือนกับว่า คือ มันเป็นผู้ใหญ่สองคน ที่พอมองหน้ากันที่วันนั้นเราเจอกันแล้วก็คุยกันแล้วก็โอเคก็มีถามมีแลกเบอร์มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือพออีกวันหนึ่งก็ไปทานข้าวกันเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้ รูปกะโหลกดีอ่ะ
ฮะ
เขาเรียกว่า
รูปกะโหลก
ดูเป็นคนดีอ่ะรู้สึกได้ว่าเป็นคนแบบ
มันเป็นคนดี
เขาเป็นคน
ไม่ได้ดูรูปกะโหลกเลย
ไม่หรอกเรามีรู้สึกว่าเขา เรียกพลังงานเขาดีเขาเป็นคนนิ่งๆไม่จะไม่ชอบผู้ชายที่แบบว่าวีดวีดวีดไปเรื่อยๆไปแบบว่าหมุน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 พลังงานที่มันวุ่นวายวุ่นวาย
คุณผู้ชมครับแต่กว่าคุณจ๋าและคุณเปิ้ลเนี่ยจะคบกันเป็นแฟนได้เนี่ยเชื่อไหมล่ะครับว่าคุณจ๋าเนี่ยถึงกับต้องพึ่งไสยศาสตร์กันเลยทีเดียวล่ะครับ
เขาได้ผ่านพิธีกรรมอะไรกันบ้างมูเตลูกันเยอะแค่ไหน
เริ่มจากอะไรมีอะไรบ้างเนี่ยเล่ามา
ไม่เชื่อจ๋าไม่เชื่อแต่แอบไปดูหมอตลอดหมอดีดูเลยบอกอะไรทำไหมทำหมดทุกอย่างแต่ไม่เชื่อ
อย่างเช่นนะแล้วเพิ่งมาสารภาพนะว่าเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์เพื่อจะได้ไม่มีแฟน ดูสิ
เพื่อที่จะได้
แล้วบอกว่าพอเปลี่ยนปุ๊บพี่เปิ้ลเป็นคนแรกที่โทรหาเบอร์นี้
ไม่ทำนี่ทำเนี่ยไม่ใช่เรื่องงานนะ
ใช่
เรื่องผู้ชายล้วนๆแล้วความลับมาเปิดเผยอีกที่แบบว่าเราไม่สำเร็จเลยเรื่องผู้ชายเพราะว่าต้องไปกราบพ่อแม่
ใช่นางบอกว่าต้องไปล้างเท้าแม่กราบเท้าแม่
นางมีเคล็ดลับเยอะมาก
ให้แม่อโหสิผู้ชายจะมา นางปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ
อ๋อใช่ต้องปฏิบัติธรรม
มีจัดบ้านใหม่ด้วย
นั่งสมาธิใส่บาตร
อะไร
จัดบ้านใหม่
แบบนี้เรียกว่าจัดหนักจัดเต็มจริงๆครับคุณจ๋า
จริงๆโหดูรู้สึกนะว่าไม่เข้ากันอะคุณนายเขาดูคุณนายนะแต่นี่ก็ดูเป็นโอ้โหฮาเล็เรารู้จัก
เขาดูแบบออกแนวดิบดิบดิบ
ดิบดิบ
โอ้ออกเอียบตลอดเลยอะตอนแรกเฮ้ยแกแต่พี่เปิ้ลเขาก็จะเป็นอย่างนี้นิดนึงนะอะไรอย่างเงี้ย
คือพี่เปิ้ลเขาดูสบายคุณนายเขาดูคุณนายจริงๆ
ก็เหมือนจริงๆก็อย่างที่ผมบอกเหมือนคุณออฟกับคุณแดงอ่ะเหมือนกันเลย
เราเพิ่งรู้สึกออกนะเนี่ย ปรับตัวกันเยอะไหมคะสองคนอ่ะ
ก็ตอนนี้จ๋าขี่ฮาร์เลย์แล้ว
ขี่เอง
ขี่เองจ้า
สอน
ปรับตัวกันเยอะไหม
ไม่นะ ไม่
เพราะว่า